Hey guy, hello guy, what's up guy? Yeah, yeah, yeah. สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย Style ครูเกม ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ 9 9 9 9 9 9 9 แล้วนะครับ ก็คือ Unit 1.9 นั่นเองนะครับมาเดี๋ยววันนี้นะครับจะทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับในสไลด์กันเลยนะครับ มา look at exercise number 4. Look at exercise 4เขาให้เราทำอะไรนะครับ อ่านพร้อมกันเลยครับ Who is who? Who is who? Read and find out. Read and find out. รวบเลยนะครับ Who is who? Again, who is who? Good. Read and find out. Read and find out. Who is who คือ who means ใคร ใครคือใคร ใครคือใครนะครับ Read and find out. Read and find out ก็คือให้อ่านแล้วหาให้เจอครับใครเป็นใครเนี่ย แล้วอ่านให้เจอครับ ก็คือหมายความว่ามันจะมีข้อที่ 1 นะครับ 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วมีชื่ออยู่ 3 คนนะครับ ก็คือแฮร์รี่ เบน แล้วก็เมย์ครับ ก็คือให้ดูว่า 1 2 3 เนี่ยเป็นใครนะครับใครคือใครมา เพราะฉะนั้นเขาบอกให้ read and find out ก็คือให้เราอ่านครับ มา เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนนะครับ นักเรียนเขียนตรงนี้ให้ครูก่อนนะครับนี่เขียนตรงนี้ให้ครูก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลากลับมาอ่านจะได้รู้นะครับ ส่วนตรงตารางตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตารางตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเขียนนะครับแล้วก็เว้นช่องว่างไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเอาไว้เขียนชื่อนะครับก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนกดพอสไว้ก่อนก็ได้แล้วนักเรียนก็เขียนตามให้เสร็จนะครับโอเคเนาะเป็นยังไงครับ เขียนเสร็จหรือยังถ้าเขียนเสร็จแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะทำเสร็จแล้วด้วยนะครับใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รอดูเฉลยนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้ทำเขียนโจทย์ไว้ก่อนโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเนาะเอามาเรา look at 1 นะครับ ดูที่เลข1ตรงนี้เลยนะครับ มาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ I Always walk to school. I always walk to school. แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ฉันเดิน walk เดินเนาะ ไปโรงเรียน always คืออะไรครับ 100% 100%คือเสมอไงครับ ฉันเดินโรงเรียน เดินไปโรงเรียนเสมอเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ในตารางครับ มี by bus by car แล้วก็ walk by bus ก็คือโดยรถโดยสารประจำทาง by car ก็คือรถยนต์ walk ก็คือเดิน เขาบอกว่า always เพราะฉะนั้น 100% ต้องเดินครับ Harry ครับ ช่อง walk ไม่มีติ๊กเลยนะครับ แสดงว่าไม่ใช่นะครับ มาดูเบนครับ เบนนะครับ เห็นไหมครับ walk ตลอดเลยนะครับ ทุกวันเลย เพราะฉะนั้นข้อ1นะครับ ก็ต้องน่าจะเป็นเบนนะครับ เรายังอ่านไม่จบเลยนะ ประโยคนี้อีก ประโยคที่2นะครับ เราอ่านประโยคแรกได้ก็ตอบได้แล้วเนี่ย เอามาเรามาดูประโยคที่2ครับ I never go to school by bus or by car. I never go to school by bus or by car. I never go to school by bus or by car. Never ครับ Never คือ 0% ก็คือไม่เคยนั่นเองนะครับ ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถโดยสารประจำทางและรถยนต์ ดูของเบนสิครับ เบนก็ไม่มีสักอันเลยนะครับ มีช่องนี้ไม่มีเลยนะครับ โอเค น่าจะตอบเบนแหละนะครับ มา next two. I sometimes go to school by bus and sometimes by car. I sometimes go to school by bus and sometimes by car. Sometimes คือกี่เปอร์เซ็นต์นะ 50% ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งนั่นเอง บางครั้งฉันก็ไปโรงเรียนโดยรถโดยสารประจำทาง บางครั้งก็ไปรถยนต์ เพราะฉะนั้นเรียนครับ ดูแฮร์รี่ครับ แฮร์รี่เป็น bus หมดเลย car อ้าว car ไม่มีเลยแสดงว่าไม่ใช่นะครับ ดูตรงนี้ครับ by bus มี 1 2 3 ส่วน car ก็ 1 2 3 เป็น 3 3 เหมือนกันเลยนะครับก็คือ 50 50 นั่นเอง ครึ่งครึ่งนะครับก็คือวันจันทร์นะครับ ไปโดยรถโดยสารวันอังคารนะครับ ก็บางครั้งก็ไป รถโดยสารรถยนต์นะครับ วันพุธไปรถโดยสารนะครับพฤหัสไปรถยนต์ วันศุกร์ไปรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับถ้าไม่แน่ใจเรามาดูต่อครับ I never walk to school never ก็คือ 0% ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียนเลยนะครับก็จะมีแฮร์รี่กับเมย์นะครับ เพราะฉะนั้นที่เข้าข่ายก็น่าจะเป็นเมย์นะครับ สุดท้ายข้อ 3 มันก็เหลือคนเดียวก็น่าจะเป็น เจ้าแฮร์รี่ใช่ไหมครับแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเรามาอ่าน ประโยคในข้อที่ 3 เลยนะครับ I never go to school by car or walk to school ฉันไม่เคยไปโรงเรียนเลยโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียนเลย car กับ walk นะครับ ไม่เคยเลยนะครับ เห็นไหมว่างโล่งโจ้งเลยนะครับ แล้วประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า I always go by bus I always go by bus ฉันไปโดยรถบัสเสมอเลย นะครับ ทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแฮร์รี่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันว่าที่เราเลือกอ่านกันเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับมา ถูกไหมครับ เบน เบน เมอาเมแฮร์รี่โอเคครับ ถูกต้องทั้ง3ข้อเลย โอเคนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับให้นักเรียนดูคลิปนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับครูคิดว่าน่าจะเข้าใจในกิจกรรมนี้นะครับ โอเคนะครับ มา หมดเวลาแล้วครับ It's time up see you again later ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครูด้วยนะครับบ๊ายบาย.